รื่อง RabumDuangDao เลยล่ะค่ะ โดยเป็นฉากโชว์ของเรื่องเลยนะคะ ที่ตัวร้ายอย่าง Ploy Chermarn ตบเท้ารวมตัวกับนางเอก Lydia Aerin เปรมนะคะ มาเดินแฟชั่นโชว์ ซึ่งค่ายโพลีพลัสก็ลงทุนอย่างมหาศาลค่ะจัดฉากเดินแบบมาถ่ายพร้อมกันถึง 2 เซต เซตแรกนะคะ สาว Ploy ก็มาพร้อมกับน้องซันเด็กใหม่ในคอนเซปต์เซ็กซี่เปลือยอกสวมปีกนกขนพริ้วนะคะ แถมมีช็อตจูจุ๊บนะคะบาดใจพี่นาวินต้าอีกต่างหาก และตามด้วยนะคะงานยักษ์กับการเดินแบบเครื่องเพชร ทั้งที่เสื้อผ้าหน้าผมนักแสดงและตัวแสดงหลักนะคะ คือเครื่องเพชรที่หูคอข้อมือนะคะเขาบอกว่าราคานี่ประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ จากพี่ชูชัยนั่นเองค่ะทำให้บรรยากาศอลังการไปทั้งฉากเรียกได้ว่าทีมงานต้องเบรกนะคะ เพื่อหลับตากันเป็นพักๆ เพราะว่าแสงแฟลชระยิบระยับบนตัวนายแบบโดยเฉพาะหนุ่มเปรมนะคะ ถอดเสื้อโชว์กล้ามล่ำบึกนะคะ พร้อมอวดแผงเพชรบนหน้าอกนะคะ สาว Lydia Aerin ก็สง่าเลิศหรูอลังการไม่แพ้กันค่ะ แต่ว่าชุด finale นะคะ ปิดท้ายเรียกเสียงฮือฮาได้ทั้งกอง เมื่อสาว Ploy Chermarn ปรากฏตัวนางพญาจิกตาสู้กล้องพร้อม อุบะเม็ดเพชรใหญ่นะคะ ยักษ์ระดับต้นตระกูลค่ะ เรียกได้ว่าฉากนี้ฉากเดียว คุณผู้ชมก็จะคุ้มค่าไปทั้งเรื่องแล้วนะคะ ไปชมกันดีกว่าว่าใหญ่ขนาดไหนค่ะ
แฟชั่นโชว์สำหรับเครื่องเพชรค่ะ
ได้รับเกียรตินะคะจากร้านเพชรนะคะของคุณชูชัยนะคะบอกว่าสวยมากอลังการมากใช่แล้ววันนี้ทีมงานเขาก็แบบว่าเตรียมพร้อมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะซึ่งปกติเงี้ยฉากเดินแฟชั่นโชว์ในละครจะแบบไม่ค่อยเหมือนจริงจะไม่ค่อยสวยแต่วันนี้สวยเต็มยศเสื้อผ้าก็แบบดีไซเนอร์ของพี่ผักกาดค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากฉากนี้เสร็จก็จะเห็นเดีย แล้วก็พี่พลอยแล้วก็ Aerin หายแวบเลยนะคะ
หายไปเลยนะคะพร้อมเครื่องประดับ
พร้อมเครื่องประดับแล้วก็ชุดนะคะ มากกว่าค่าตัวแล้วค่ะ เราก็หนีเลย
ไปเลยดีกว่า
เนาะเนาะเนาะ
เนาะสวยชอบมากๆในเรื่องนี้พวกเราได้แต่งตัวสวยๆเยอะเนาะชอบชีวิตวงการมัน เป็นแบบนี้แต่ถ้า รักกันแต่ถ้าถามว่ามีเรื่องราวแบบนี้บ้างไหมมี เป็นยังไง
สุด